ประกันสังคม ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ กลุ่มที่เหลือรับเงิน สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สูงสุด ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เช็คสิทธิประกันสังคม ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ อัปเดตล่าสุดวันโอนเงิน กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ที่เหลือ รับเงินรอบถัดไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อัปเดตล่าสุดผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ที่ตกหล่นในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัด ในพื้นที่ เก้า กิจการ เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชน เพื่อให้ความช่วยเหลือนายจ้าง โดยมีผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ กลุ่มตกหล่นเกือบ สามจุดเก้า แสนราย พื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด เตรียมตัวตรวจสอบสิทธิ์ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ รับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มทยอยโอนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ทั้งนี้เพจ เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวประกันสังคม โพสต์ข้อความระบุว่า อัปเดตแล้ววันโอนเงิน กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ที่เหลือรับเงิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หลังจากขึ้นสถานะแดงมาตลอด โดยประกันสังคมอัปเดตสิทธิ์แล้ว เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สำหรับผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ โดยจะได้รับสิทธิ์โอนเงินในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ตามเงื่อนไขโครงการเยียวยานายจ้าง และผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดของจังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการ โดยวิธีการตรวจสอบผลการยื่นสิทธิ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม ตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนตามสถานะของผู้ประกันตน สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สาม กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ สี่ กดค้นหา ห้า รอระบบแจ้งผลได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการเยียวยาประชาชนนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนไปแล้วนะคะ และยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้เตรียมบัญชีให้พร้อม โดยการผูกบัญชีธนาคารกับเลขที่บัตรประชาชนให้เรียบร้อย เพราะประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ